สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องศิลปินคนหนึ่ง ที่ผมว่านะ หลายคนน่าจะเคยเห็นภาพวาดเขาผ่านตาบ่อยมาก
ใช่เลยค่ะ ภาพสไตล์แบบอเมริกันอเมริกันจ๋าๆเลยเนอะ
ใช่ใช่แนวชีวิตประจำวัน คน ครอบครัว ดูแล้วมันแบบอบอุ่นใจดี หรือบางทีก็กลายเป็นมีมไปซะงั้น
<laughs> จริงค่ะ นั่นแหละ Norman Rockwell
Norman Rockwell นี่แหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลย ทั้งชีวิตทั้งผลงาน คือคุยมาจากชีวประวัติบทความต่างๆ
อืมอืมตั้งแต่เด็กจนโตเลยว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง
แล้วก็มีประเด็นดราม่าด้วยนะ เรื่องที่ว่างานเขาเป็นศิลปะจริง ๆ หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
อ่า ประเด็นคลาสสิกเลยค่ะอันนี้
น่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ร็อกเวลล์นี่เกิดที่นิวยอร์กปี 1894
ค่ะ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่อเมริกากำลังเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะ
แล้วเขาก็ดูมีแววทางศิลปะตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เรียนจริงจัง แล้วก็อายุ 15 นี่คือหาเงินเองแล้ว
ใช่ค่ะ เก่งนะ รับจ้างวาดการ์ดคริสต์มาส
โห 15 เอง
แล้วพออายุ 19 นี่ก้าวกระโดดเลยนะ ได้งานประจำที่นิตยสาร Boys Life แล้วไม่ใช่แค่พนักงานวาดรูปธรรมดานะคะ ได้เป็นถึงบรรณาธิการฝ่ายศิลป์เลย
ฮะ อายุ 19 เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นได้ค่าจ้างเดือนละ 50 เหรียญ
50 เหรียญสมัยนั้นก็คงไม่น้อยมั้งครับ
ก็ถือว่าดีสำหรับเด็กจบใหม่เลยค่ะ
ใช่ครับ ภาพปกแรกให้ที่นั่นคือ Scouts at Ship's Wheel ปี 1913
แล้วเหมือนกับว่าเขาผูกพันกับองค์กรลูกเสืออเมริกันนานมากเลยใช่ไหมคะ
นานมากครับ 64 ปี
โห 64 ปี เขาวาดภาพให้ปฏิทินให้สื่อต่างๆ ของลูกเสือเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ภาพสวยๆนะคะ แต่มันเหมือนกับการสื่อสารค่านิยมขององค์กรผ่านงานศิลปะของเขาเลย แต่ชีวิตก็ไม่ได้สบายนะ คือยังต้องไปทำงานพาร์ทไทม์เป็นเด็กเสิร์ฟที่ Metropolitan Opera ด้วย
โอ้โห สุดยอด ทำงานสู้ชีวิตจริง ๆ
ก็ต้องสู้ละค่ะ กว่าจะมาถึงจุดที่แบบว่าพลิกชีวิตจริง
จุดเปลี่ยนที่ว่านี่คือตอนได้ไปวาดปกให้ The Saturday Evening Post หรือเปล่าครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ตอนนั้นเขาก็อายุประมาณ 21-22 ปี 1916
ภาพแรกชื่อ Mother's Day Off
ใช่ค่ะ ภาพนั้นแหละ คือต้องเข้าใจก่อนว่า The Saturday Evening Post ยุคนั้นนี่แบบ โห อิทธิพลเยอะมาก
เหมือนเป็นนิตยสารประจำชาติเลยไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเข้าถึงแทบทุกครัวเรือนในอเมริกาเลย การที่ภาพของร็อกเวลได้ขึ้นปกเนี่ย มันเหมือนแจ้งเกิดแบบเปรี้ยงปร้างเลย
แล้วไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วยสิครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ เขาวาดปกให้ The Post ยาวนานถึง 47 ปี
47 ปี
ใช่ค่ะ รวมทั้งหมด 323 ปก คือมันเยอะมาก
โอ้โห 300 กว่าปกนี่มันผูกขาดเลยนี่นา
<laughs> ก็เกือบๆนะคะ งานของเขาคนรอคอยเหมือนรอดูซีรีส์เลยนะ แบบว่าตามติดชีวิตคนอเมริกันในฝัน อย่างปกดังๆ เช่น Sharp Harmony ที่เป็นรูปช่างตัดผมกับลูกค้ากำลังร้องเพลงประสานเสียงกัน อันนั้นก็คลาสสิกมาก
อ๋ออ๋อเคยเห็นเห็น
การได้ขึ้นปก The Post เนี่ยแหละที่ทำให้ Rockwell กลายเป็นศิลปินขวัญใจมหาชน คือภาพของเขาเข้าไปอยู่ในบ้านคนอเมริกันจริง ๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไปเลย
แต่เห็นว่ามีเรื่องฮาๆตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยนี่ครับ เรื่องอยากเป็นทหารเรือแต่ผอมไป
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อันนี้น่ารักดีค่ะ คือเขาอยากเป็นทหารเรือมาก แต่ตอนไปตรวจร่างกายครั้งแรกเนี่ย น้ำหนักไม่ถึงเกณฑ์ โดนปฏิเสธ
อ้าว แล้วทำไงล่ะทีนี้
ก็เลยต้องกลับบ้านไป เขาเล่าว่ากินกล้วยกับโดนัทอัดเข้าไปทั้งคืนเลยนะ หัวเราะ
เพื่อให้น้ำหนักขึ้นที่เหรอ
จริงดิ ทำไปได้
หัวเราะ
ค่ะ แล้วไปสมัครใหม่วันรุ่งขึ้น ปรากฏว่าน้ำหนักผ่านพอดีเป๊ะ
สุดยอด <laughs> แล้วสรุปได้ไปรบไหมครับ
สุดท้ายก็ได้เป็นทหารเรือสมใจนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปรบแนวหน้าหรอกได้ทำงานเป็นศิลปินในกองทัพ วาดรูปอะไรไปตามเรื่อง
อ่า ก็ยังดีกว่าไม่ได้เป็น
แต่พอมาถึงสงครามโลกครั้งที่สองนี่ บทบาทของเขาชัดเจนกว่านั้นมาก โดยเฉพาะกับผลงานชุดสำคัญเลยคือ The Four Freedoms
อ๋อ สี่ภาพเสรีภาพในตำนาน
ใช่ค่ะ ได้แรงบันดาลใจจากสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีรูสเวลต์ มีเสรีภาพในการพูด เสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพจากความยากไร้ แล้วก็เสรีภาพจากความกลัว
ผมเคยเห็นภาพชุดนี้มันดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากนะครับ
ทรงพลังมาก ๆ ค่ะ เขาใช้เวลาวาดตั้ง 7 เดือนแน่จุดเด่นคือเขาตีความเรื่องนามธรรมมาก ๆ อย่างเสรีภาพเนี่ยให้ออกมาเป็นภาพชีวิตคนธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นแล้วเข้าใจได้เลย get เลย
แล้วมันดังมากเลยใช่ไหมครับช่วงนั้น
ดังระเบิดเลยค่ะ คือมันช่วยปลุกขวัญกำลังใจคนอเมริกันในช่วงสงครามได้ดีมาก แล้วภาพชุดนี้ยังถูกเอาไปใช้ในการรณรงค์ขายพันธบัตรสงครามด้วยนะ ระดมทุนได้ไปตั้ง100กว่าล้านเหรียญ
โห 130 ล้าน เยอะมาก คือมันยกระดับ Rockwell ไปอีกขั้นเลยนะ จากแค่นักวาดภาพประกอบเก่งๆ กลายเป็นศิลปินที่แบบสร้างงานเพื่อชาติเลย
แล้วก็มองเห็นพลังของมันในการขับเคลื่อนสังคมด้วย
สุดยอดจริง ๆ ครับ พลังของศิลปะเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะ อ่ะ แล้วพอหลังสงครามล่ะครับ ชีวิตเขาเป็นยังไงต่อ
ช่วงหลังสงครามเขาก็ย้ายไปอยู่ที่สต็อกเบิร์จในแมสซาชูเซตส์ค่ะ แล้วก็เขียนอัตชีวประวัติ My Adventures as an Illustrator ออกมา
อ๋อ เล่มนั้นมีภาพปกที่ดังมากด้วยนี่ครับ
Triple Self Portrait ปี 1960 ภาพนี้มันน่าสนใจดีนะคะ เขาวาดตัวเองกำลังวาดตัวเอง แล้วก็มองผ่านกระจกอีกที
ซับซ้อนดีครับ
ใช่ค่ะ มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวตนเขาเยอะมาก ทั้งอารมณ์ขัน ความคิดเรื่องภาพลักษณ์ตัวเอง แล้วก็ฝีมือการวาดที่แบบเป๊ะมาก
กลายเป็นภาพคลาสสิกไปเลยนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเห็นคนเอาไปล้อเลียนทำมีมกันอยู่เลย มาแสดงให้เห็นว่าเขาสื่อสารตัวตนที่ซับซ้อนออกมาได้น่าสนใจจริง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะช่วงหลังๆ ที่เขาย้ายไปอยู่แถบเวอร์มอนต์กับแมสซาชูเซตส์เนี่ย เขาก็ใช้เพื่อนบ้านจริง ๆ แถวนั้นแหละมาเป็นแบบวาดรูป
ๆ เอ้า จริงดิ ใช้คนจริง ๆ เลย
ใช่ค่ะ เขาเคยพูดประมาณว่า ผมก็แค่อยากจะจับภาพทุกสิ่งที่ผมเห็นให้มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้อะไรแบบนี้
เป็นคนที่ละเอียดอ่อนมาก
แต่ก็นั่นแหละค่ะเอสไตล์ที่มันดูอบอุ่นอบอุ่นเข้าถึงง่าย แล้วก็การทำงานให้สื่อสิ่งพิมพ์เชิงพาณิชย์เยอะๆเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นประเด็น
ประเด็นดราม่าที่ว่า
ใช่ค่ะ คือนักวิจารณ์ศิลปะสายหลักหรือพวกสาย art จ๋าๆในยุคนั้นน่ะ เขาไม่ค่อยยอมรับว่างานของร็อกเวลเป็นศิลปะชั้นสูงหรือ fine art
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เขามองว่ามันเป็นแค่งานภาพประกอบ illustration มากกว่า คือทำงานรับใช้สื่อ รับใช้โฆษณา มันไม่ใช่งานศิลปะบริสุทธิ์ที่แสดงตัวตนศิลปินเพียวๆ เหมือนพวกแนว abstract ที่กำลังมาแรงตอนนั้น
โดนมองว่าเชยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ โดนแซะว่างานมันเชยบ้างล่ะ หวานเลี่ยนไปบ้างล่ะ หรือบางทีการพูดว่างานชิ้นนี้มันดูร็อกเวลจังเนี่ย มันแฝงความหมายเชิงลบอยู่หน่อยๆ ด้วยซ้ำ
ครับ
ว่าแบบมันดูสำเร็จรูปไปหน่อย ไม่ลึกซึ้งพอ
แรงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเจ้าตัวเขารู้สึกยังไงครับ โดนวิจารณ์ขนาดนี้
ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่นะคะ คือร็อกเวลเองก็เรียกตัวเองว่าเป็น illustrator หรือนักวาดภาพประกอบมาตลอดอยู่แล้ว
อ๋อ เขาก็ยอมรับตำแหน่งนี้
ใช่ค่ะ เขาเคยให้สัมภาษณ์ประมาณว่า ไม่ได้สนใจหรอกว่าคนจะเรียกงานเขาว่าอะไร เป็นศิลปะหรือภาพประกอบ เขาแค่อยากจะทำอะไรที่มันสำคัญก็พอแล้ว
เท่ดีนะ ชอบทัศนคติแบบนี้
ซึ่งมันก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าในช่วงท้ายๆของอาชีพเนี่ยเขาก็หันมาทำงานที่มันสำคัญในเชิงสังคมจริง ๆ จังๆ มากขึ้น
หมายถึงช่วงที่เขาย้ายไปทำงานให้นิตยสารลุกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเขากล้าที่จะจับประเด็นที่มันหนักขึ้น ซีเรียสขึ้น อย่างเรื่องสิทธิมนุษยชน ความยากจน การเหยียดผิว
มีภาพไหนที่เด่นๆมั่งครับ ช่วงนี้
ที่ชัดเจนและสะเทือนใจที่สุดก็คือภาพ The Problem We All Live With ปี 1964
อ๋อ ภาพเด็กผู้หญิงผิวดำเดินไปโรงเรียน
ใช่ค่ะ เด็กหญิงรูบี้เบรเจสเดินไปโรงเรียนประถมท่ามกลางการคุ้มกันของเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลาง 4 คนเลยนะ แล้วฉากหลังที่เป็นกำแพงก็มีรอยปามะเขือเทศใส่ มีคำเหยียดผิวเขียนอยู่ด้วย
โห ภาพนี้จำได้มันดูขัดแย้งมาก เด็กตัวเล็กๆ กับความเกลียดชังรอบตัว
ใช่ค่ะ ภาพนี้ทรงพลังมาก แล้วก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ ที่ทำให้คนในวงการศิลปะเอง หรือคนทั่วไปเริ่มมองร็อกเวลในฐานะ ศิลปินที่กล้าพูดเรื่องสังคมจริง ๆ จังๆ มากขึ้น ไม่ใช่แค่วาดภาพโลกสวยอบอุ่นอย่างเดียว
ภาพนี้ได้ไปจัดแสดงในทำเนียบขาวด้วยนี่ครับ
ใช่ค่ะ ตอนปี 2011 สมัยประธานาธิบดีโอบามา คือมันได้รับการยอมรับในระดับสูงมากจริง ๆ
ฟังดูแล้วชีวิตกับงานเขานี่มันมีหลายมิติแล้วก็เยอะมากจริง ๆ นะครับ เห็นว่าผลงานทั้งหมดมีเป็นพันๆชิ้นเลย
4,000 กว่าชิ้นค่ะ เยอะมากๆ
4,000 โอ้โห
ไม่ใช่แค่ปกนิตยสารนะ ยังมีภาพประกอบหนังสือคลาสสิกอย่างทอมซอเยอร์ มีงานโฆษณาที่เราอาจจะคุ้นๆกันอย่างโคคาโคล่าที่กลายเป็นของสะสมคลาสสิกไปแล้ว
ใช่ใช่เคยเห็นโฆษณาโค้กเก่าๆ สไตล์ร็อกเวล
มีโปสเตอร์หนังด้วยนะคะ แถมตัวเขาเองเคยไปแสดงเป็นตัวประกอบในหนังด้วยนะ
จริงเหรอครับเนี่ย
<laughs>
แล้วก็มีวาดปกอัลบั้มเพลง วาดภาพเหมือนประธานาธิบดีอีกตั้ง 5 คน
อิทธิพลของเขามันไม่ได้อยู่แค่ในวงการศิลปะหรือสิ่งพิมพ์นะคะ มันตกทอดไปถึงวงการภาพยนตร์ด้วย
อย่างเช่นใครบ้างครับ
ผู้กำกับดัง ๆ อย่างจอร์จลูคัสหรือสตีเวนสปิลเบิร์กเนี่ยเขาก็ยอมรับเลยว่าได้รับแรงบันดาลใจจากร็อกเวลโดยเฉพาะวิธีการจับภาพบรรยากาศความรู้สึกแบบโหยหาอดีต หรือ nostalgia แบบอเมริกันชนบทหน่อย
อ๋อ นึกออกเลย อย่างในหนัง Forrest Gump หรือ Stand by Me อะไรพวกนั้น
ใช่ใช่ใช่กลิ่นอายแบบนั้นเลยค่ะ มันมีความเป็นร็อกเวลอยู่ในนั้น
แล้วมรดกอื่นๆล่ะครับ ปัจจุบันนี้งานเขายังมีคุณค่าอยู่ไหม
โอ้โห ปัจจุบันนี้ราคาสูงลิ่วเลยค่ะในการประมูล อย่างภาพ Saying Grace เนี่ย เคยทำสถิติไปถึง 46 ล้านเหรียญสหรัฐ
46 ล้านเหรียญ บ้าไปแล้ว
ค่ะ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ Norman Rockwell Museum ที่แมสซาชูเซตส์รวบรวมผลงานของเขาไว้โดยเฉพาะเลย แล้วเขาก็ยังได้รับเหรียญ Presidential Medal of Freedom ซึ่งถือเป็นเกียรติยศพลเมืองสูงสุดของอเมริกาด้วย
สุดยอดจริง ๆ ครับ สรุปแล้วเส้นทางของ Norman Rockwell นี่มันน่าทึ่งมากนะ จากนักวาดภาพประกอบที่คนรักทั้งประเทศ แต่โดนสาย art เมินๆหน่อย
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆ พิสูจน์ตัวเองจนกลายมาเป็นศิลปินคนสำคัญที่บันทึกหน้าประวัติศาสตร์ สังคมอเมริกันเอาไว้ได้ทั้งมุมที่มันดูสวยงามอบอุ่นชวนฝัน
ๆ แล้วก็มุมที่มันซับซ้อนจริงจังหรือแม้กระทั่งเจ็บปวดด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะว่า ไอ้ภาพอเมริกาในอุดมคติ สวยๆ งามๆ ที่ร็อกเวลวาดไว้เยอะแยะเนี่ย มันสะท้อนความเป็นจริงในยุคนั้น หรือมันแตกต่างจากความจริงอันซับซ้อนในปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่แค่ไหน
น่าคิดครับ หรือจริง ๆ แล้วไอ้เส้นแบ่งที่เราพยายามขีดกันระหว่างภาพประกอบกับศิลปะเนี่ย มันสำคัญขนาดนั้นจริง ๆ เหรอ
นั่นน่ะสิคะ หรือบางทีมันอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับว่า ผลงานชิ้นนั้นมันสามารถสื่อสารเข้าไปในใจคนดูได้ลึกซึ้งแค่ไหนมากกว่าหรือเปล่า